โอ้โห เมื่อกี้ลืมกดอัด แหม ยังไงตอนนี้ยังไงครับ ปิงอึ เฮ้อ เงียบ เงอะ เงอะ ไปยังยังไงตอนนี้เฮือจะพังแล้วเฮือ ยังยืนเฉย เมียว ปล่อยยูดีเซนไปเลยเพื่อน เฮ้อโอ้โหโอ้โห ปล่อยยูดีเซนอย่างนี้ตัดหาย ปล่อยหมดเลยเออ ฟิงฟุ้งฟิงครับ แซ่บ งอกินกาลม พูด พูดอืม อ๋ออ๋อคนปากปล่อยกินปาก แวบ วีออตายฮาน ฟิว อ่ะยังเหลือตัวหนึ่งอ่ะสองตัวนี่เอามันให้แหลกเออ แล้วอัดให้เต็มที่อย่างนั้นแหละเออ วิ่ง เฮ้ย เอามัน มัน โอ้โห โอ้ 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 อะไรอะ เออ ไวเวอร์โอ้โห อย่างไวอะเฮ้ย อัดกันหนอเฮียอย่างไวอะ What What the งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ยอย่างไวอะ ลาก่อย